ตัวครับ ที่ได้มาเมื่อกี้จะปล่อยมันไปนะครับ เพราะว่า มันรอดแล้วครับ ถือว่าเราไปเห็นมันแล้วครับ ก็จะปล่อยลงสระน้ำที่มีน้ำบาดาลธรรมชาตินี่แหละนะครับ ห้าตัวปล่อยไปแล้วตัวหนึ่งมันผอมนะครับปลาช่อนแต่ละตัวมันผอมมากนะครับ ล้างน้ำเรียบร้อย ไปนะครับ ปล่อยปลาช่อนลงสระ นะครับ ไปแล้วครับ ตัวที่หนึ่ง อีกสามตัวครับ ตัวที่สองไปแล้วครับ ตัวที่สามไปแล้ว ตัวที่สี่ไม่ไป ไปไหมไปไหมไปเรียบร้อยลงสระเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ ทั้งหมด ห้าตัวนะครับ ตัวแรกโยนลงไปก่อนแล้วนะครับมันตัวเล็กนะครับ ปล่อยมันไปครับ ถือว่ามันรอดครับ ครั้งนี้มันรอดไป ให้มันได้ออกไปเจริญเติบโต ไปขยายพันธุ์นะครับ เราก็จะมานะครับ ให้สระน้ำเรามีปลาเยอะๆนะครับห้าตัวไปแล้วครับล่าเริงทีเดียวครับ รอดตาย นะครับคืนสู่ธรรมชาติห้าตัวครับเมื่อกี้ เราเอามานะครับ จากสระที่มันมีแต่โคลนตมนะครับ สระนี้มีทั้งปลาบึกนะครับนี่โน่นทางโน้นดิ้นอยู่ปลาบึก เอาไปให้เป็นอาหารปลาบึกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่ ปล่อยไปแล้วทั้งหมดห้าตัวครับท่านผู้ชม มาดูกันว่า มันจะรอดอยู่กี่ตัวครับปลาช่อนนะครับขออนุญาตล้างมือกันครับ น้ำเย็นมากครับ น้ำบาดาลนะครับนี่ ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ นี่ น้ำใสไหลเย็นมองเห็นตัวปลาครับท่านผู้ชม ไปแล้วเมื่อกี้ เรียบร้อยรอดตายบุดปิด ปล่อยไปห้าตัว ถึงปีหน้ามันจะเหลือกี่ตัวไม่รู้ครับ อันนั้นปลาตายหรือเปล่าครับไม่แน่ใจ อ๋อใบไม้ไผ่ครับ โอเคครับ น้ำใสน่าจะรอดนะครับ เมื่อกี้ลอยไปแล้ว ขอบคุณครับ